เออ ด้วยเป็นประโยคมาก่อน like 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 before no one hey
ป๊อปแดนซ์
แล้วค่อยมาใส่สำเนียง
บอยแบนด์
เออลงนี้
มาแล้วมาแล้ว
อืมสองสามสามโค้งเก้าโค้ง
เก้าโคงแล้วสิบสี่โคงแล้วยี่สิบแล้ว
กว่าแล้ว
ยี่สิบแล้ว มานี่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 
Like before no one my life Hello อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
เอาบอกบอกอัน
มันโก้นะมันโก้นะ
มันโก้เกินไปแล้วนะ
สวีดัตครับผมนะสำนัก
สวัสดีครับสวัสดีนะฮะสวัสดีทุกท่านนะฮะ
กูตาย
สวัสดีคร
วันนี้นะครับผมพวกัเราก็
บ ก็ก็อะไรฮะ
ก็อะไรอ่ะ
เหมือนปล่อยโทรศัพท์ไปกับโจรอ่ะ
เรียบร้อยไปไหมเรียบร้อยไปไหม
วันนี้เรามาเรียน
วันนี้นะ
เรามาเรียนเต้นเรียนบุคลิกภาพการกับครูโจ้ครับที่วาไรตี้แดน
อ่าเราเต้นใช่
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ Variety Dance นะฮะ
ตอนนี้เราเรียนเสร็จแล้ว
ตายตายตายค่อยตายค่อยตายเลยค่อยอยู่อย่างนี้ค่อยตายไหม
ของกับนี่
ของ
ของนี่ มันโคตรสว่างเลยว่าโทรศัพท์เขตอ่ะ
นู้ย เอาปรับแสงไง
เออ นะครับ ตอนนี้เราเรียนกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็นั่งนั่งชิวๆบนดาดฟ้า อากาศดีมาก
นั่งสูดอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้าครับ
ใช่ใช่
นี่
เพราะว่าตอนนี้เราเห็นมันไม่ใช่หมอกมัน
ไม่ใช่
เออ
เป็น
หมอกจริง
มันเป็นควัน
มันเป็นฝุ่น
ฝุ่นจริง
เออ
เราช่วยทุกคนครับเราช่วยสูดเข้าไปทุกคนจะได้ไม่เป็นอะไร
ระหว่างดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะ ตึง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 เอาวันนี้นะฮะพวกเรานะฮะตึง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 
ฮัลโหลฮัลโหลส สวัสดี
ก็มาแบบว่าไอ้เป็น
อะไรอะไร
อะไร
สวัสดีครับคุณครูที่เคารพรักช่วงนี้ผมขอหยุดพักไม่ไปโรงเรียนสักสองสามวันคือผมลุกแดนไม่ไหวเจ็บปวดหัวใจเป็นไข้หนาวสั่นต้นเหตุที่เป็นอย่างนั้นคือแฟนนุมันหักอกผม
เฮ้ย ตึ
ไง
มึงแต่ง
นุมีแฟนแล้วใช่ไหมเหรอ
นี่แต่งแต่งสดเหรอ
เอาใครเออไม่ไม่
โอ้โหเก่งกันเลยนะ
ไม่ไม่อันนี้คือเปลี่ยน
ใครวะ
อ๋อเปลี่ยนท่อน
ท่อนใช่ท่อนเดียว
ใครแฟนผม
กูไม่รู้
เอ้า
มันหลอกให้รักจริงแล้วก็ทิ้งไม่มีเยื่อใยอุตส่าห์หลงรักแทบตายแต่ผลสุดท้ายก็มาหลอกกัน ลองเลยสับนี่แหละ <laughs> ป้าจนตรงก็เหรอสวัสดีครับวันนี้พวกเราก็อยู่ที่ Variety Dance นะครับเรามาซ้อม
อุ้ยสามไหล
วง
ซ้อมบุคลิกภาพซ้อมเต้น
ได้อยู่แล้ว
ซ้อมบุคลิกภาพ
ฮะ
เรียน
ซ้อม
ได้อยู่นะ
เรียนไม่ได้
เต้นครับ
เรามาเรียนเรามาเรามา
ซ้อมเรียน
เออมาเรียน
เรียนเรามาเรียน
เลย
วันนี้เรามาเรียนครับมาเรียนกับครูโจ้
เรียนคุณโจ้
Variety Dance นะครับ
อ่าทำหน้ารอๆหน่อยแล้ว
ทำยังไงอ่ะทำหน้าหล่อไม่เป็น
ของนุ่นเหรอ
นี่
ทำมาคนรอไอเบอร์ซิตแต่ทำมาคนรอโลกจิตอ่ะไอติด top สิบหล่ะเอ้ย เปว
บ่หูเรื่อง
เปว
ว่ามันชัดเจนก็นี่
โอ้ย
เฮ้ยอากาศดีเนาะ
อากาศดีอากาศดีมากอากาศดีมาก
อากาศดีแต่ฝุ่นเยอะ
แต่ฝุ่นเยอะมากเลย
เออแต่ฝุ่นเออไม่หมายถึงว่าอากาศเนี่ยมันอยู่ ข้างบนเนี่ยมันอากาศดี
Have you ever felt like nobody was there? ขอโทษ
เหนื่อยกันไหมครับก็
มองไม่เห็นคอมเมนต์อะ
เหงื่อแตกอยู่ครับเหงื่อแตกอยู่
โหแสนนี่แสนสี่
เป็น blind
ครับสวัสดีทั้งแสนสี่หมื่นคนด้วยนะครับผม
blind blind เป็น blind แบบออกไรแบบ
จริงปะเนี่ย
เยอะจัดเลยดิแสนสี่
Have you ever felt like
แสนสี่เท่าไหร่
like like
แสนสี่หมื่นคน
ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบร้อย สี่สิบ
แสนสี่หมื่นคน
nobody was there?
เต้นตามเพื่อนยังเต้นตามเพื่อนทันยังไม่โอ้ยบ่ทันดอกบ่เป็นสายเต้นเนาะ
ก็ดีกว่าเดิมดีดีดีขึ้นดีขึ้น
ไม่ถ้าถ้าให้เต้นหน้าหานนี่ค่อยบอกเลยไม่มีใครสู้ค่อยนะโอ้
นะฮะนะฮะ นะฮะ
ไม่พูดภาษาไทยนะเต้นหน้าหานมาเต้นหน้าห้านอะไร
อันนี้ไข่
เต้นหน้าหานสิ
ไม่รู้อ่ะ
ที่นี่ไง
เอ้ยบอก ไทยบ้านแหม
ตัวหลักเลยนี่
อย่างว่ามันจำซื้อมันบ่ได้จำซื้อมันบ่ได้ฝรั่งไหม
ตัวหลักเหรอ จำบ่ได้
เนี่ยอยู่ข้างล่าง
บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าคือไผ
ทำไมเขาปิดห้องอ่ะ
เขาจะมาคุย
เขาลองชุดกันเขาลองชุดกัน
ไม่ให้ดูเลย
เหรอ อยู่ไหนกันจ้าอยู่ที่วาไรตี้แดนครับพี่แอมมี่
แอมเ
แอมเ
แอม
ม
ม
น้ำอ้อยน้ำอ้อยน้ำอ้อยเข้ามาน้ำอ้อย
น้ำอ้อย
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 อ๋อน้ำอ้อยที่เป็นนักร้อง
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยแปลกๆนะ
ลูกทุ่งใช่ไหม
น้ำอ้อยแปลก
เอา เรียกเสียงน้ำอ้อยหน่อยเร็ว
พ่อกับพ่อถ้าไปต่อแล้วมันฝืนใจเจ้า
แล้วมันเป็นใจอาย
พอก็ได
พ่อก็ได้
อายอมให้เจ้าได้เสมอเธอเขียนฮักด้วยก้อนขี้ถ่านไฟ คนไม่เดินผ่านไกลก็เปลอ เขาคงกดดันเธอให้เร่งเคลียร์อายจบจากใจ
จากใจ
ทุกมองดีๆนะครับทุกคนเวลาทุกเนี่ยไล่ทุกคนนี่สิเห็นตาเบอร์สุคนที่ยกเว้นเจ้าของไล่เนี่ย
ตาหยีตาหยี
เพื่อนใส่เสื้อขาวทำไมใส่เสื้อดำผมเป็นคนที่แตกต่างครับ ผมผมชอบแตกต่างอะไรที่แตกต่าง
อ๋อสังเกตนะ
มันพวกไม่เข้าพวกครับผม เป็นพวกที่ไม่เข้าพวกครับ
ต้อนรับน้องใหม่หน่อยเร็วมาต้อนรับน้องมงน้องใหม่อย่างอยู่ดิ สวัสดีทุกคนสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูเลยนะครับผม
โอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมให้มันหอดสองร้อยเด้
เท่าไหร่แล้ว
รอขี่เลงข้าวสวัสดีพี่แก้วครับผม
สวัสดีพี่แก้ว
คิดฮอดผู้บ่าวเสือ
สวัสดีพี่แก้วคร
ครับสวัสดีคร
เขาบอก
ับ
ับ
ว่าคิดฮอดผู้บ่าวเสือดำมาจ้ะเสือดำทั้งเทิงมันบ่
เอา
พี่แก้วพี่แก้ว
คิดฮอดพี่แก้วคือกันครับผม
เป็นผู้บ่าวใหม่ๆ อะไรวะจีบสาว
เฮ้ย
เป็นผู้บ่าวขึ้น
อะไรต่อ
เป็นผู้บ่าวเป็น
ไหม
เออ
ผู้บ่าวเหมือนไหม
ไม่จีบสาวบ่ทันเก่งเลยเพียนแล้ว
บ่ท่านเป็น โอ้
เป็นเนื้อสันเจนสันเจน
ทำอะไรกันนี่มานั่งฝอยครับผมอ่ะร้อยหกสิบสองแล้วนะเออเออ
แชร์ไปอีกครับแชร์ไปอีกครับ
เอาแชร์ไปครับแชร์ไปครับผม
แชร์ไปเลยจ้าแชร์ไปเลยแจกจ้ารอบ
ให้ถึง ให้ถึงห้าร้อยนะฮะให้ถึงห้าร้อยช่วยกันครับผมคนละไม้
แชร์ให้ถึงล้านครับ
ห้าร้อยพันนะ
คนละมือคนละแชร์สองแชร์นะฮะ
แชร์ให้ถึง
รอบนี้แจกฟรีครับผมรอบนี้แจกฟรีฮะแชร์แชร์หนึ่งแชร์แจกฟรีหนึ่งอันฮะไม่รู้แจกอะไร
แต่ฮอตแต่ฮอตสองร้อยนี่ก็ยังยากอยู่
แชร์ให้ถึงล้านครับแชร์ให้ถึงล้าน
เออฮอตร้อยห้าสิบนี่ยังยากอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีคร
ครับพี่สวัสดีครับ
ับ
ไปใส่นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับผม
ต่อก็ได้
นั่งไลฟ์สดเล่นกันครับ
ไลฟ์สดครับผม
สวัสดีล้านหกด้วยนะครับผมผู้ชมทั้งล้านหกด้วย
สวัสดีครับสวัสดีพี่กุ้งนะครับผม
น่ารักทุกคนเลยจ้า
Naughty what there Have you ever felt
จอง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 
forgotten
ฮะ
จองจองเอ๊ะ
forgotten Mister in the Mister
สวัสดีทั้งแปด
Nowhere
แปด พันคนนะครับผม
no here
ที่ไม่ได้เข้ามาดูเรานะครับ ผม
Have you ever felt Have you ever felt like Have you ever felt like you could disappear
กดผ่าน ไปนะครับทั้งแปดพันคนนะครับสวัสดีด้วยนะ ครับ พี่นุเป็นอะไรกับคิ้วเขาบอก แชร์ให้เราครับขอบคุณ
นิวอยู่ข้างในครับ
อยู่นู้นห้องนู้นครับห้องนู้น
ครับผม
นิวซ้อมเต้นอยู่ครับ
สวัสดีครับเด็กๆสวัสดีครับผม
ห้องสอง
My life
F F C นุต้าเอ็มโบซีเออนั่งอยู่ห้าคนเนาะ
ทำไมฮะ
นี่ไงเอฟ
แต่ไม่มี
ซี นุต้าเอ็มโบซีเออไม่มีกูเลยเจ้าของ
ใครอ่ะใครพิมพ์อ่ะ ใครพิมพ์
ขอบคุณครับ
ไลฟ์นี่ไม่มีเลย
ใครใครผู้ใดพิมพ์เนี่ย
พี่แววพี่แวว
ตอบพี่ ชั่วร้าย
เบื่อเนาะเบื่อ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 เขตแล้วเนาะ เจอบ่อยนะ
ผมสิบอกเลยบ่มีข่อยแล้วว่าเจ้าสิรู้สึกรู้สึกดี
รู้สึก
รู้สึกดี
ดีแหละ
ครับผม
ไปยึดมาหลังตบให้เพื่อนเล่นดิตบเองเล่นเองไม่ได้
อ๋อรอตบอ๋อเล่น
คร
เออ
เองเจ็บน้อยสุดเล่นเองเจ็บน้อยสุดพี่ต้า
ับครับ เดี๋ยวหัว
เออ
ใช่แล้ว
อันนี้เรายังไงเราเราต้องรอ
เขาบอกน้องนุน่ารักเนาะพะนะ
มึงเต้นอะไร
คิดฮอดไอ้ขีดทันละ ไอ้คิดฮอด
เป็นผู้เบา
ได้นะหลังจาก
มาหาไอ้มาอ่านแล้วไอ้ให้กอดมา
โพสต์ได้
บอกไม่ไพ่มาคุมเลยบอกให้มาคุม
ให้มา
ให้มา
อ๋อได้
คุม
คุมมารุ่มโลด
ได้ว่าเดี๋ยวมีเอ็มมาร่วมงาน
เคตาตีบเอา
แน่จริงก็เข้า
อะไรอย่างเงี้ย
บ่ได้ตาใหญ่เนาะ
มา
มาลุมซับน้ำตาให้ผม
ซับน้ำตาให้ผมที
เอาเจ้าของเพลงตาย
บ่มีไผมาคุมมารุ่มโลด
เจ้าของเพลงตายแล้ว
ใครนะ
ฮะ
อ๋อ
ยังอยู่
เอาเหรอ
ยังอยู่เหรอ
บัดคือว่าต้องม
อ๋อีเจมเจม
ร้อยแปดสิบหกแล้วร้อยแปดสิบหกแล้ว
เจมนี่มันเป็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 นพรีเซนเตอร์หรือมันไป
ร้อยแปดสิบเจ็ด เอาให้ถึงสองล้านครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับผม
เป็นพนักงาน อ๋อเหรอเออดีดีก็ทำงานที่นู่นเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับผม เอฟ ซี น้องตาตีบเด้อยังไงโอ้กราบขอบพระคุณหลายครับผม
ดีก็ได้ได้รายได้ไปด้วยเลยก็ดี
คือสิบ่มีไผดอกน้อตาตีบนอกจากผมนี่
เออเออดีดี
หูแทงไหน เดี๋ยวก็ว่าเห็นเนี่ย
<laughs> เนี่ยใช่ไหมส่งให้แล้วส่งเราต้องเล่นแบบนี้แหละปั๊บปุ๊บป๊ะป๊ะปะปะอย่างเงี้ย
ฟิตหุ่นก่อน ก็เดี๋ยวหลังหลังจากเอ็มเซ็นสัญญาเอ็มขอสักเดือน
เอฟซี
สิ้นเดือนกุมภาหรือกลางกลางเดือน
เคสวัสดีครับผม
มองนี่พี่มองไม่เห็นเลยเขาคอมเมนต์ว่าอะไรแต่ตาพี่เริ่มไม่ดีแล้ว
มีนาได้ไหมขอเวลาฟิต หุ่น เนาะ เพราะว่าเอ็มก็อยากถ่าย
ผมเนี่ยผมก็ ผมก็ได้
ถ่ายหลาย
นุอะไรอ่ะ
เนมจนว่าบาดใดอยู่เนี่ย
ๆหลาย
เอฟ ซี เค นุอะไรทุกอย่างอ่านไม่ออก
ๆอ้าวเอาแล้วเขาจะมอง
บู
อะไรวะ
ดูท่ามันดูท่ามัน
จริงเหรอ
มึงเยอะเกินไปแล้วนุไรพี่นุไรพี่ไรพี่ไรพี่
อ่ะ ยกโทรศัพท์ให้มันเลย
ก็จะไม่
เออเอาไปเล่นเถอะปะ
เอาโทรศัพท์ให้มันไปเลยเอาไปเล่นเลย
โอ้สายตา
เฮ้ยแต่มันหมดแสงแล้วดูมันยังสว่างเลยเจ๋งมากเลย
เฮ้ยไม่รู้เอ็มไม่เห็น
มันได้อยู่มันได้อยู่มันได้อยู่
เอ็มก็ไม่เห็นน้องพูดอะไรเลยนะ
เอา
ปรับแสงเอาไง
ก็ ก็รุ่นนี้มันทำมาเพื่อไอ้นี่ไม่ใช่เหรอปรับแสงตอนตอนกลางคืน
ตอนกลางคืนตอนกลางคืนถ่ายรูป
Night mode
ถ่ายรูปสวยมาก
มี night mode
ก็ไปงานก่อน
เออ
เดี๋ยว
เนี่ย
คุณ
ถามดิเขาก็มี
แต่ คือเอ็มมีการว่า
สามกล้องนะ
อุ้ยมีตั้งห้ากล้อง
สี่
เหมือนบางทีอาทัก
สี่เหรอ
กับกล้องหน้า
คุย กันแต่ไม่ได้โทรคุยกันแบบทุกๆ
เราไม่มี
เรา
เราไม่มีตังค์ซื้อ
เออเราไม่มี
เหมือน
เพราะไม่มีตังค์ซื้อ
เออไม่มีตังค์ซื้อ
ก่อนหน้านี้เลย
เออ
นุน่ารักจังจ้ะ
ใช่
แต่พี่อ่ะเหมือนเหมือนถูก
ดูน่ารักแต่คนหน้า
แต่พี่อ่ะ
หน้า
พี่เอ็มมาเหมือนพูดคุยกับเอ็มอะโทร
ไอคนหน้าสุดอะ
หน้าอะไร
มาตอนที่เอ็มว่างอยู่เอ็มนั่งไลฟ์สดอยู่
เอาเบิ้งคอยเครื่องเดียวฮะละเอา
โทรศัพท์
ว่าเขาตาฮักก็เบิ้งคอยเครื่องเดียวเอา
เอ็มเพิ่งซ้อมเอ็มเพิ่งซ้อมเอ็มเพิ่งเรียนเสร็จครับ
เมื่อเจ้านี่
เพื่อนก็หยอกเล่นนะเธอเนี่ยล่ะเอ้ย
สิกอดคักๆรถ สิกอดคักๆรถไอเคนนี่มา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 
ก็ได้
ไอเตรียมตัวทาแล้วนี่
เสาร์นี้ถ้าว่างมารับบุญเลี้ยวขับบัว
เขาบอกว่าเสื้อดำน่ารักจังเคย
มึง
เดี๋ยวหมายถึงพี่ซีเขาหมายถึงพี่ซี
มีสองดำมีสองดำ
เอ็มคุยเมื่อวานเมื่อวานไปเดินไปเดินพรมก็
ครับ น่ารักที่หูใช่ไหม
คุยกับแม่บิวไปแล้วครับว่า
ใช่เห็นแต่หูไง
หูกลาง
เรื่อง เรื่อง
ดูดิเห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่าน่ารัก
ต่าง เปลี่ยนลุคอะไรของลุค
หูน่ารักจังเลยอ่ะ เอาทำต่อไปข้างบนนะทำต่อไป
เขาแล้ว เรื่องแต่งหน้า
ดูหูดิ
นุพี่ถามมึงนะ
ผม
เหนื่อยไหม
background background
มากตอนนี้ที่มันมีรอยดำที่หน้าผาก
จะได้ไม่นิ่งไง
เป็นกดสิวมาแล้วมัน ยิงเลเซอร์
หล่อกันทุกคนเลยขอบพระคุณครับผม
โอ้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 โอ
เขาบอกว่าเสื้อขาวหล่อกว่า
้
โอ้เสื้อขาวหลายคนอยู่ดิ
เขาเดี๋ยวเนาะบัดนี้
อยู่กันหลายคนเลย
เหมือนมีเพลงอะ
เป็นไอดอล
เต้นเหมือนมีเพลง
ก็บอกแล้วมาโครอเบอร์ซีดยังวะ
ยุงเริ่มมาแล้วอะขนาดสูงขนาดนี้ยังมียุงอะ
ถ้ามาโคโลกจิตให้ยางเขามา อยู่ไหนกันเนาะเราอยู่ไหน
สวัสดี
ผู้ใดบ่ฮู้สวัสดี
วาไรตี้แดนครับ
เรียบด่วนเรียบด่วน
ไม่ถึง
นี่อยู่เส้นเรียบด่วนนี่ไง
อะไรนะ
เออก็เส้นเรียบด่วน
เออแต่ไม่รู้อะมาอยู่อะไรนะ
ดีใจอะไร
ประเสริฐมโนกิจ หรือประประดิษฐ์มโนธรรม
เออ
มันชื่ออะไรวะ
เฮ้ยผมสีใหม่ปะเนี่ย
โย
ประเสริฐมโนกิจแหละใช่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 ประเสริฐมโนกิจ
โนเก
โอ้ยเกาหลีเลย
เริ่มมันกินมาดิมันเลยทำ
โย มุม
เขาบอกว่าจีบจากคนในผู้บ่าวสัน
โย
ไปเจอกันนะ
ผมโสดไหมผมโสดผมโสด ซุ้มนี่เขามีผู้สาวไปหรอ
นะครับคุยกัน
ผู้ใดมี
เอา
กูว่าพวกเนี้ยโสด
นี่ก็โทร นี่ก็โทรมายีจะให้ไปเซ็น
ที่สามหมื่นห้านะ
เออ
อ๋อที่นี่
อ๋อ
ที่เขา
โคราชจ้ะเห็นเหรอโคราช
เขาจะเอา
ไม่ไปดิไม่มีโอกาส
มันก็ไม่ได้ไง
รู้แล้วแต่ยังไม่ถึง หมายถึงว่ามันยังไม่ถึงเวลาไปเซ็นเขาจะไปถ่าย
อะไรวะ เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ
เหยียบน้ำเหยียบน้ำ
ลองเพลงลองเพลงข่อยซอยกันนะ เอาวันทูอ่ะสมองเบลอ
เฮ้ย
เล่นเองเจ็บน้อยสุด
เอาใหม่ใหม่ one two three กาเจ็บแล้วเนาะไม่ใช่หรอ
ก็มีละเนาะนะตาโมท็อกแหละ
ทำไมอ่ะแล้วหน้าเป็นไรหน้าตึง เพลงพี่เพชรดังกระตายเพลงพี่เพชรดังมากแล้วทำไมร้องไม่ได้หรอหรือเป็นไร
เอาเพลงข่อยดีๆนะ
น้องร้องสิ้นแล้วเพลงอะไรวะ
เพลงที่นักร้องตายไปแล้วเหรอ
ห้าหกเจ็ดแปดบ่มีไผมาคุมมารุมโลดแต่จริงก็เข้ามา
แปด เฮ้ยมารุมโหลด เฮ้ย
มารุมซับน้ำตาให้ผมที
เฮ้ย ตายผมทีเฮ้ยเฮ้ย
บ่มีไผมาคุมมารุมโลดบัตรคิวบ่ต้อง
มี
เอาพอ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 
เอาต่อดิ
เอาดีๆเอาดีๆร้อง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 เพลงน้องนี่แชมป์นะโว้ย
มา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 
อันนี้แชมป์นะเว้ย
อ่ะนะ
ห้าหกเจ็ด
ห้าหก
เจ็ดแปด
แปด
มันคือไมโครโฟ
ไมโครโฟน
โฟ นมันคือ
มันคือไมโครโฟน
มันคือไมโครโฟนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันคือไมโครโฟ
ไมโครโฟนเฮ้ย ไมโครโฟ
น
น
มันคือ
มันมาก
เปียกนี่
ไมโครโฟน
เพลงเนี้ยมัน
จริงมันจริง
มันเปียกนี่
ร้องเพลงนี้ดีกว่าที่ร้องตายไปแล้วครับไอเพลงเนี้ยเพลงอะไรนะ
เออนั่นแหละ
อ๋อน้องร้องตายไปแล้วใช่ไหม
อ่ะ
มั่นใจเขาจะค่อยบอกมันไม่อยู่
อ๋อ
มันไม่อยู่มันไม่อยู่
ไม่มีมันอยู่
โยโยโย
มันไป fitting อยู่
ก็ใช่ไงก็เลยกล้าลองไง
เอาเพลงเขตเพลงเขตมา
เอาเพลงเคเพลงเคเอาเพลงเคจริง
เอาวันทูอ่ะ
เออ
ให้ถามแน่เจ้าบอกเคยแค่กันเล
บอกเลย ไอ้มันบอ
ยแม่นบอก
ก
ให้ไอ้ทางสะเทาะไอ้คำว่าพอเจ้าสิพอเมื่อใด
ให้ถาม
ให้ถามแน่คนจังเจ้านั้นมีบ่
คนอย่างเจ้า
หัวใจ ให้กราบตีนก็ได้บอกกันแน่ก่อนไป
บอกกันแน่ก่อนไป
หัวใจเจ้ามี
หัวใจ
อยู่บ่
อยู่บ่
ไปบอกกันแน่ก่อนไป
อ่า
หัวใจเจ้ามี
มันลั่นมันลั่นนึกว่าจะไง
มันลั่นมันลั่น
เจ้ามี
ไม่ถึงสองร้อยจนได้ถึงแค่ร้อยเก้าสิบสามเก้าสิบสี่เอง
โอ้ก็เยอะอยู่นะ
ทีแรกมันประมาณร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วพี่เห็นนะนะ
เอาเหรอ
พอมันลงก็คือเพลงสุดท้ายเนี่ยมันลงเลย
เออเมื่อกี้ขึ้นมาร้อยร้อยเก้าสิบฝ่าแหละ
เออพี่ก็งงว่ามันลง เออมันประมาณร้อยเก้าสิบเจ็ดก็
เริ่มมืดแล้ววะ ใครมีโทรศัพท์ขอแฟลชก่อนขอแฟลช
เขาไม่เปิดไฟ
ไม่มืด
แฟลชเอาไว้เนี่ย
กล้องเขาดีนี่
ได้อยู่ได้อยู่
บอกบอกไม่ใช่หรอก แม่ก็ได้
คอมเมนต์เยอะอยู่นะอ่านคอมเมนต์แฟนแฟนคลับบ้าง
โจ ริจากิซาวะ พี่ นิวคนที่หล่อๆไปไหน
นานมาก
เขาบอกว่านิวคนที่หล่อๆไปไหน
อ๋อ
อยู่เนี่ยแสดงว่าอยู่ในนี้ไม่มีใครเข้าตาเขาเลยไง
ใช่ไม่มีใครเข้าตาเลย
เออ ถามหาคนมาอยู่แล้วไปด้วยได้ไหมก็มาดิครับ
ก็มาเดี๋ยวโลกโลก
ไอ้มันคนบ่หล่อขอ
เขาบอกว่าคนในโสด
เว้าน้ำแน่ได้
เลิกแล้วค่ะ
เขา
บ่
แต่ว่ารอน้องนิว
บอกว่าคนในโสดนุ
fitting ชุดแล้วก็รอพี่เต้นซ้อมอะไรก่อนแล้วก็
<laughs> นี่เป็นไง พี่ตาบังบังพี่ตา
นุสนจังลูก
เตวิทด้วยเนอะ
โอ้ยเผื่อพี่ด้วย
เตวิทเตวิทอะไรวะ
นะฮะเบิร์ดทีม
สวัสดีครับพี่อ้อยครับ
เตวิทมาจากไหนอะพี่เตวิทเหรอ
เตวิท เอฟ ซี เตวิทเตวิทไหนอะ
เดี๋ยว
เตวิทเตวิทสกีเหรอ
ใครเนี่ย
เตวิทที่อยู่กับป้าเดต้าเก่า
ไม่รู้ พี่ปักเป้าพี่ปักเป้าพี่ปักเป้า
เออ
บอกแค่ดอก
มี เอฟ ซี เตวิทอีกแล้วใครวะ
บอกโท
ใครอะ
โทหรือทากีซาวะเพื่อนผมเองเพื่อนผมเอง
อ๋อโทเลอร์โทเลอร์
มันรอที่บอกบอก
เออมันมันรอ
มันรอจริงให้มันเถอะ
เออ
เนี่ย
มันขา
ก็ไปแข่งอยู่ในสงครามเทพบุตรไงเออ
มันขาวมันขาวมันออร่ามันออร่า
โอ้ยสายตาคนแนมไปเห็นยังเราเนี่ย
คิดถึงคิดถึงคิดถึงน่ารักจัง
คิดถึง
อยากกินชาบูกับเอ็มโบ
คิดถึงใครหรอ ก็เธอน่ารักจริงๆก็เธอน่ารักจริงๆขนาดว่ามีแฟนแล้วก็ยังห้ามใจไว้ไม่อยู่
บอกกันแน่ก่อนไป หัวใจ เจ้ามี อยู่บ่
ไม่เห็นหน้าน้องนุเลยครับบอก นี่นี่เม นุเอาหน้ามาใกล้ๆมึงเข้าไปเลยซูมเข้าไปซูมเข้าไป ทำตาเบอร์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 นั่นละนั่นละนั่นละนี่คือหน้าของนุนะครับเต็มๆนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับผม
เดี๋ยวดัง
แล้วก็ไปโพสแท็กนั่น
เดี๋ยวดัง
พี่ ให้เขตน่ารักค่ะขอบคุณครับ โสดตลอดเอากระโสดแล้วสูง นี่ค่ะน่ารักทุกคนเลย โอเตเข้ามาเม้นอยู่ไม่เห็นเหรอ
อะไรนะ
เตเหรอ
ตีใช่ไหมต้อง
เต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 
เตวิทพี่เตอ๋อพี่เตวิท
เหรอ แกเข้ามา
ไม่ได้เห็นไงพี่เตพี่เต
เม้นเหรอไม่รู้ไม่เห็นเม้นแกอะ
พี่เตคือนี่ไงที่ร้องผู้บ่าวขาเลาะน่ะ
ร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วสองร้อยแล้ว
ทะลุเป้าอ่ะ
วู้ฉลองฉลองร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงอะไรดี
เป็นอะไรเป็นอะไร
ร้องเพลงสักครึ่งเพลงสองร้อย ร้องเพลงสักครึ่งเพลงให้เขา เอาขอมาขอเพลงอย่างมาเราจะร้องสามคนจะร้องพร้อมกัน
นี่เขาว่า เม่นไปกับบ้าน
เม่นไก่กับบ้าอานเนาะเคลียร์แล้วเอา
เม่นไปกับบ้าน
กราบขอประทานอภัยครับผม คนอย่างขึ้นหนารักเทโอ้ยเขินเนี่ย เขาชมกูหรือเปล่าวะ
เออเขาชมพี่ตาเนาะ
เอาหรอ
อะ
โอ้ยโอ้ยเลือกมาถูกเลย นี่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 เบิ้งพวกนี้ไว้ก่อนมู
ผู้ใด
เนี่ยเริ่มมืดแล้วเห็นไหมเนี่ยมันแสงแสงเริ่มหมดแล้ว
วิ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 
พี่เขตกรีดให้ฟังหนึ่งทีค่ะอะไรของโทวะอะไรของโทวะจะมาคงมากรีดอะไร ไปไหนกันหมดแล้วเขาไปไหนกันไปแล้วเดี๋ยวก่อนจะ ขอ
เอาน้ำยังเนี่ย
อ๋อมันเปียก ไม่อยากอะไรของโทวะจะมาคงมากรีดอะไร
วิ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 
ไปไหนกันหมดแล้วไม่ค่อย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 อยากได้ แฟลชตอนเนี้ยขอ
วิวิ
ขอไฟหน่อยขอไฟก่อน
วิวิว
เนี่ยเออ
โว้สะท้อนแสงเลยนะผมอะ
ไม่ไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราถ้าเราตั้งไว้แบบนี้ล่ะ
แบดกูกับเบิร์ดตัวสัว
อุ้ยแป๊บเดียวอุ้ยโทรศัพท์กดมาเครื่องเดียวสิเด้อ
เอาสัน
อ่ะเราต้องตั้งไว้ฝั่งนี้ยังมา แหมโอ้ ไลฟ์ต่อได้เฉียบทาง บ่เป็นยังแบตเบิร์ดเจ้าก็ไปซัดเอาอยู่บ้านพุ่น อย่ายิ้มหลายละลายแล้วเอา ให้ยิ้มแน่ ขอยิ้มหน่อย ไม่เลือกไม่เลือกเสื้อดำ หมายถึงพี่ซีหมายถึงพี่ซีอ๋อใช่แล้วใช่แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับอะไรคือดูไลฟ์กันเอง พี่ต้าไม่สนใจหนูเลยเขาบอก
อ่าใครครับผู้ใด
เนี่ย โทหรือทากิซาวะ
อ๋อสวัสดีครับโชรุ
เอาแล้วก็ พี่ต้าเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาแล้วเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
บอก
เจอกัน
บอกโทรุสักวันมันต้องมาจวดกันหน่อยแล้ว
เออ
เออสักวันต้องมาจวดกันหน่อยแล้ว
โผล่หน้าเขาอะไรหน่อยสิก็ตุนนี่ครับผมเออเมื่อกระโผล่มาแบบโผล่จริงๆเนาะ
กล้าซ้อมเพลงดิ
ยัง Have you ever felt like
เพลงสากล น่ะ
นกแต่ เต้
nobody was there?
พี่พี่ร้องกับผมไหม
ลงมัน เพลงอะไร
เดี๋ยวผมส่งเพลงให้
เขาว่า
เออ
เขาว่าเสียงเสียงนกแต่แต่วิทวี่วิทวี่
พี่ต้องไปเรียนร้องเพลงกับผมด้วยใช่ป่ะ ต้องไปดิ
ไม่รู้
เฮ้ย
เขาว่าเสียงนกแต่แต่วิทวี่วิทวี่
พิษ เดี๋ยวนะ ตอนอยู่หลังกูยังรอดนะอย่าโผล่หน้ามาข้างๆได้ไหม ว่ายละโผล่หน้ามาข้างๆเขตตายเลยนะพี่ต้านะ
Ever felt like ไม่
เมนไปกับอันนี้เพราะผมอ่านอ่าน ยุงจะกัดเด้อน้องเขต
Felt like like Have you ever felt like
มีมีพี่ ต้ากันยุงอ่ะพี่ต้า
no
ไลท์นั่น แหละ
Have you ever felt like no
like like มันจะเป็น
Like
like like มันจะเป็น like
Like Have you ever felt like
เจ้า ผู้นกกระเด็ดเดาโศก
like
เก่าบ่รู้
nobody Have you ever felt like
ตนมาสร้าง เป็นแค่นอ
Have you ever felt like
คนหักบ่ดนก็ลืม
like
อายพ่อไม่มักหนา
nobody was there Nobody was there was there
ลืมสู่ผู้เก่า หลังดีใจจนหักข้างมาสร้างทำนอลงได้
was there was there was there.
แต่แต่